สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ เรามาพูดเฉลยต่อกันเลยนะคะ จากครั้งที่แล้วนะคะ อาจารย์ได้พูดไปว่ามีการทดลองนะคะ ปรากฏว่า หลอดการทดลองที่กอไก่งอกเพียงแค่หลอดเดียวนะคะ เพราะเหตุใดนะคะ แสดงว่าหลอดทดลองใดเป็นชุดควบคุมลูก ก็ชุดหลอดทดลองกอไก่ใช่ไหมคะ ตัวแปรต้นของแต่ละการทดลองนี้คืออะไรนะคะ ตัวแปรต้นของการทดลองขอไข่คือน้ำ คอควายคืออุณหภูมิ งองูคืออากาศนะคะ สำหรับปัจจัยที่มีผลต่อการงอกของเมล็ดพืชชนิดนี้คืออะไรนะคะ คือน้ำ อุณหภูมิที่เหมาะสมและอากาศนะคะ เราจึงสามารถสรุปผลการทดลองนี้ได้ว่า น้ำ อุณหภูมิ และอากาศ มีผลต่อการงอกของเมล็ด ถ้าขาดปัจจัยใดปัจจัยหนึ่ง ไม่หรือไม่เหมาะสมนะคะ เมล็ดก็จะไม่งอกนั่นเองนะคะ สำหรับนะคะในหัวข้อของการตรวจสอบคุณภาพของเมล็ดนะคะ การตรวจสอบคุณภาพของเมล็ดก่อนปลูก เช่น ความสามารถในการงอกหรือความมีชีวิตของเมล็ดพันธุ์ ความแข็งแรงของเมล็ดพันธุ์ ความบริสุทธิ์ของเมล็ดพันธุ์ และความชื้นของเมล็ดพันธุ์นั่นเองค่ะ เราในการตรวจสอบคุณภาพของเมล็ดพันธุ์ อาจใช้ดัชนีการงอกของเมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์ที่มีความแข็งแรงมาก สามารถงอกได้เร็วกว่าเมล็ดพันธุ์ที่มีความแข็งแรงน้อยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจึงมีสูตรนะคะ ในการหาค่าดัชนีการงอกของเมล็ดว่า ผลบวกนะคะ ของจำนวนต้นกล้าที่งอกในแต่ละวัน หารด้วยจำนวนวันหลังการเพาะเมล็ดนะคะ ทีนี้ในการทดลองนะคะ การศึกษานะคะ การงอกของเมล็ดพันธุ์ของเมล็ดถั่วเหลืองที่มาจาก 3 แหล่งต่างกันนะคะ แหล่งที่ 1 แหล่งที่ 2 และแหล่งที่ 3 นะคะ ปรากฏว่านะคะ แหล่งที่ 3 เนี่ยนะคะ วันที่ 2 ก็เกิดการงอกแล้วนะคะ เพราะอะไรนะคะ อาจารย์เลยมีคำถาม 2 ข้อนะลูกนะ ในข้อนะคะ อาจารย์ก็จะฝากไว้เป็นคำถามในใบงานละกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ เราจึงสามารถที่จะสรุปเนื้อหานะคะ ในเรื่องของปัจจัยได้ว่านะคะ ปัจจัยที่มีผลต่อการงอกของเมล็ดนะคะ อย่างเช่น น้ำหรือความชื้น แก๊สออกซิเจน อุณหภูมิ แสง แล้วก็สามารถนะคะสาเหตุของสภาพพักตัวของเมล็ดอย่างเช่น ส่วนที่ห่อหุ้มเมล็ดมีความหนาหรือแข็ง เปลือกเมล็ดมีสารจำพวกไข คิวติน ลิกนิน ซูเบริน สะสมอยู่ที่ผนังเซลล์ของเปลือกเมล็ด เปลือกเมล็ดไม่ยอมนะคะให้แก๊สออกซิเจนแพร่ผ่านได้ เปลือกเมล็ดนะคะมีสารเคมีบางชนิดนะคะที่ยับยั้งนะคะผลการงอกของเมล็ดนะคะ ซึ่ง MBO นี้เนี่ยนะคะยังมีการเจริญเติบโตไม่เต็มที่นะคะ ดังนั้นวิธีการทำลายสภาพพักตัวของเมล็ดก็คืออย่างเช่นนะคะ การแช่เมล็ดในน้ำหรือสารละลายกรด การปาดหรือการเฉือน การเพาะเปลือก การเผาหรือลนไฟ การล้างสารเคลือบเมล็ดนะคะออกมานะคะสำหรับเนื้อหาในปัจจัยนะคะที่มีผลต่อการงอกของเมล็ดนะคะ ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ไว้เท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ